สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam หนูชื่อเด็กหญิงอานุมาโตมิดได้รับหน้าที่พาทุกท่านไปชมการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขของโรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam
โรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในปีการศึกษา 2566 จำนวน 5 ห้องเรียน ซึ่งได้ดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีนักเรียนแกนนำ 4 ฝ่ายงาน ของแต่ละห้องเรียนเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมของแต่ละวัน ประกอบด้วย แกนนำฝ่ายการเรียน แกนนำฝ่ายการงาน แกนนำฝ่ายสารวัตรนักเรียน แกนนำฝ่ายกิจกรรมนักเรียน ซึ่งมีหัวหน้าห้องเรียนเป็นผู้ควบคุม ดูแลตรวจสอบกิจกรรมต่างๆ ของห้องเรียนในแต่ละวันอีกครั้งหนึ่ง โดยในแต่ละกิจกรรมได้ขับเคลื่อนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามขอบข่ายงานยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน 2. มาตรการด้านการค้นหา 3. มาตรการด้านการรักษา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง และ 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนปลอดสารเสพติด ยาเสพติด และอบายมุข รวมทั้งปัจจัยเสี่ยงทุกชนิด โรงเรียนได้ทำกิจกรรมห้องเรียนสีขาวในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้งหมด 5 ห้องเรียนดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 2 ห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 1 ห้องเรียน และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 2 ห้องเรียน มีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นจำนวน 5 ห้องเรียน โดยได้ประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นหน้าเสาธง ซึ่งแต่ละชั้นเรียนจะมีนักเรียนแกนนำ4ฝ่ายงาน
เรามาดูกันนะคะ ว่าแต่ละฝ่ายทำหน้าที่อะไรกันบ้างในแต่ละวัน
ฝ่ายการเรียนมีหน้าที่ช่วยเหลือรับผิดชอบ งานดูแลการทำงานของเพื่อนในชั้นเรียน การทำการบ้าน การส่งงานที่ได้รับมอบหมาย
เพื่อนๆทราบไหมคะ
ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน ตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ในห้องเรียน กลอนประตู หน้าต่าง การเปิด ปิดไฟในห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าอยู่ วางอุปกรณ์ให้เป็นหมวดหมู่สะดวกแก่การนำมาใช้ ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เช่น กิจกรรมการเล่นกีฬาสี การเดินรณรงค์ยาเสพติด การรณรงค์ติดแผ่นสนับสนุนไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดรอบโรงเรียน และอื่น ๆ เป็นต้น ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่สอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่น ตรวจสอบความสะอาดของห้องน้ำ การเดินแถวเข้าชั้นเรียน การจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบ มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อเป็นข้อมูลสารสนเทศสำหรับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยบันทึกข้อมูลนักเรียนลงในระบบ DMC บันทึกข้อมูลในเอกสารประจำตัวปพ8 บันทึกคัดกรองนักเรียนรายบุคคล ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน พร้อมทั้งจัดเก็บข้อมูลนักเรียนลงในแบบบันทึกขอรับเงินอุดหนุนยากจน กคศ ทั้งนี้โรงเรียนได้สำรวจข้อมูลการใช้สารเสพติดของนักเรียน และบันทึกข้อมูลรายงานในระบบคาทาส มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนได้จัดทำประกาศนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam ติดไว้ด้านหน้าโรงเรียน และภายในบริเวณอาคารเรียนอย่างชัดเจน มีคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้คำปรึกษา ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และพฤติกรรมเสี่ยงของนักเรียนในด้านต่างๆ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีตู้แดงเสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มีแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Facebook และเว็บไซต์ของโรงเรียน เป็นช่องทางสื่อสารในการร้องเรียนเรื่องราวต่างๆ
ที่นี่คือคลินิกเสมารักษ์ที่ให้คำปรึกษารับทราบปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขภายในโรงเรียนค่ะ
โดยทั้งหมดนี้ได้ดำเนินการอย่างเป็นระบบ เช่น ประกาศให้นักเรียนที่สนใจสมัครชุมนุมเสมารักษ์ เปิดตู้แดงทุกสัปดาห์ หรือเมื่อเจอประเด็นปัญหา ก็จะได้จดบันทึกและนำเข้าตามกระบวนการให้คำปรึกษาของคลินิกเสมารักษ์ มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีวิสัยทัศน์ นักเรียนโรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam ปลอดยาเสพติด และอบายมุข เป็นคนดีของชุมชน โรงเรียนได้ดำเนินงานโดยใช้แนวคิดหลักการของ 4 ประสาน 2 ค้ำ 4 ประสานได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้แทนครู ผู้แทนผู้ปกครอง และผู้แทนนักเรียน ส่วน 2 ค้ำ ได้แก่ ตำรวจ ผู้นำท้องถิ่น และผู้นำทางศาสนา ซึ่งอยู่ในบริเวณท้องถิ่นและชุมชน โดยดำเนินการตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ได้แก่ มาตรการป้องกัน มาตรการค้นหา มาตรการรักษา มาตรการเฝ้าระวัง มาตรการบริหารจัดการและกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่
ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศของโรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam นวัตกรรมของโรงเรียนเราคือ โรงเรียนสีขาวบนฐานคิดศาสตร์พระราชา โดยใช้รูปแบบเขาแดงโมเดล
ท่ามกลางภัยคุกคามยาเสพติด
เขามีฉายาว่าจงสิงหานคร
เนื่องจากบริบทของชุมชน โรงเรียนบ้านเขาแดงราษฎร์อุปถัมภ์จึงได้น้อมนำความรู้และหลักการของศาสตร์พระราชา
นี่
มาเป็นหลักการในการทำงาน ป้องกัน แก้ปัญหายาเสพติดภายในโรงเรียนนั้น ได้มีการเชื่อมโยงกระบวนการดำเนินการโดยใช้รูปแบบเขาแดงโมเดล ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam ปลอดยาเสพติด โดยใช้รูปแบบเขาแดงโมเดล 2. เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันจากยาเสพติดให้กับนักเรียน และ 3. เพื่อสร้างเครือข่ายและกลไกการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในโรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam โรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam ได้น้อมนำความรู้และหลักการทรงงาน 4 ประการของศาสตร์พระราชา มาเป็นหลักการในการทำงาน ป้องกันแก้ปัญหายาเสพติดในโรงเรียน คือ 1. การระเบิดจากข้างใน คือการสร้างความตระหนัก และส่งเสริมให้ทุกคนมีความพร้อมที่จะพัฒนา มีส่วนร่วมในการป้องกันปัญหายาเสพติด 2. ทำงานแบบองค์รวม จัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้และทักษะที่เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับองค์ความรู้ และการป้องกันตนเองจากยาเสพติดและอบายมุข 3. การมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้บุคลากรทุกคนภายในโรงเรียนได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็น มีส่วนร่วมในการคิดพัฒนาและแก้ปัญหา และสุดท้ายคือการทำงานอย่างมีความสุข มีความร่วมมือ ร่วมใจ ทุ่มเท เสียสละ มีเป้าหมายร่วมกันคือ โรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam เป็นโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขอย่างยั่งยืน จนเกิดเป็นเขาแดงโมเดล เขาแดงโมเดล ประกอบด้วย K Knowledge บุคลากรครูมีพื้นฐานความรู้ในการดำเนินงาน H Home สถาบันครอบครัว รั้วสำคัญของการป้องกันปัญหายาเสพติด A Activity มีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด O Organization การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย D Directing อำนวยการกำหนดนโยบายป้องกันปัญหายาเสพติด E Evaluation ประเมินผล ติดตามปัญหา และแก้ไขจนประสบผลสำเร็จ N Network มีเครือข่ายที่ดี ประชาสัมพันธ์กิจกรรมและผลงานต่างๆ อยู่เสมอ G Goal ความสำเร็จที่ยั่งยืน และขยายผลสู่ชุมชน จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาของโรงเรียน และได้น้อมนำความรู้หลักการของศาสตร์พระราชามาใช้จนเกิดเป็นเขาแดงโมเดล ภายใต้รูปแบบการดำเนินการตามกระบวนการวงจรบริหารคุณภาพ PDCA คือ P Plan การวางแผน D Do การปฏิบัติ C Check การประเมินและสรุปผล A Act การปรับปรุงพัฒนาสู่ความสำเร็จ ส่งผลให้โครงการบรรลุวัตถุประสงค์ นักเรียนรู้จักวิธีป้องกันตนเอง และมีภูมิคุ้มกันที่ดีไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จนได้รับเกียรติจากโรงเรียนในเครือข่าย เข้ามาศึกษาดูงาน และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข
เรามาชมผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่าย สถานศึกษาสีขาวเพื่อขอรับการประเมินกันนะคะ
โรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam ได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ MOU กับโรงเรียนเครือข่ายประกอบด้วย โรงเรียนบ้านหัวเขา โรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรม โรงเรียนบ้านบางไหน และโรงเรียนใกล้เคียงที่สนใจเข้าร่วมโครงการ เพื่อหาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน ซึ่งมีผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ดังนี้ 1. ด้านครู เพื่อให้การดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในโรงเรียนบรรลุวัตถุประสงค์ โรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam ได้ทำหนังสือเชิญโรงเรียนเครือข่าย 5 โรงเรียนมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งประกอบด้วย โรงเรียนบ้านหัวเขา โรงเรียนบ้านบางไหน โรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรม โรงเรียนบ้านท่าแคง และโรงเรียนวัดบ่อทรัพย์ 2. ด้านนักเรียน เพื่อให้การดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวเป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน นักเรียนแกนนำโรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam และนักเรียนแกนนำโรงเรียนเครือข่าย ได้ร่วมมือกันจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานห้องเรียนสีขาว 4 ฝ่ายงาน ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม ซึ่งทางโรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam ได้จัดทำห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขภายในโรงเรียนจำนวน1ห้อง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่มีคุณภาพ มีเอกสารข้อมูลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ มีผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว มีนวัตกรรมการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีสื่อการเรียนรู้ด้านยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ ในรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า มีผลงานนักเรียนด้านยาเสพติดที่สามารถเผยแพร่ และเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนคนอื่นๆ ได้ช่วยสร้างคุณค่าและสร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเอง
จากภาพความสำเร็จของการดำเนินงานด้านรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขทำให้พวกเราชาวโรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam จะมุ่งมั่นตามอุดมการณ์การเป็นสถานศึกษาสีขาวที่มีคุณภาพและยั่งยืนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ